สวัสดีค่ะคลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักและการเงินของชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน3ราศีเรามาดูกันนะคะว่าการเงินความรักของชาวดินช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้าง ปลายเดือนนี้นะคะดาวอังคารเนี่ยเขามาเล็งกับดาวเสาร์ดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวประจำราศีของ มังกรซึ่งถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยหรือเรื่องมีเรื่องเกิดอะไรเนี่ยมันจะก็ส่งผลกับราศีร่วมธาตุด้วยนะคะช่วงนี้การทำอะไรก็อย่าประมาทด้วยเพราะอังคารเล็งเสาร์ด้วยนะคะแล้วก็อังคารเนี่ยก็มาอยู่ที่ราศีกันอีกต่างหากนะคะก็ทำมุมตรีโกณของพฤษภอีกก็จะทำอะไรก็แล้วแต่ นะคะไม่ควรประมาท นะคะไม่ควรประมาททีนี้เรามาดูกัน นะคะแต่ถ้าเป็นในเรื่องของ การงานเรื่องของ การเงิน นะคะน่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นนะคะแต่ทีนี้ว่าอังคารเสาร์เนี่ยบางทีมันเป็นในเรื่องของ ปัญหานะคะปัญหาบางเรื่องที่จะเกิดขึ้นอะไรต่างๆนานาก็ไม่ควรประมาทนะคะทีนี้เรามาดูกันชาวดินค่ะ ความรักและการเงินของคุณเป็นยังไงบ้างดาวศุกร์จะย้ายนะคะดาวศุกร์จะย้ายปลายเดือนนี้27กรกฎาคมไปอยู่ร่วมกับดาวพุธไปอยู่ร่วมกับดาวพฤหัส นะก็น่าจะส่งผลดีในเรื่องของชาวโสดนะคะชาวโสดอาจจะมีโอกาสได้พบรักนะคะ อ่ะทีนี้มาดูกันนะชาวดินค่ะ ตัวตนของคุณช่วงนี้ระวังปัญหาเกิดระวังมีปัญหาอะไรกับใครคนใกล้ตัวได้ทั้งนั้นนะคะ ระวังนิดหนึ่งหรือปัญหาช่วงนี้อาจจะเป็นปัญหาที่การผิดใจกันไม่เข้าใจกันกับใครบางคน ได้นะคะก็ควรระวังปัญหาส่วนตัวตนของคุณในเรื่องของการเงินช่วงนี้คุณก็อาจจะยังมีโอกาสที่ดีในเรื่องของการเงินหรือถ้าคุณรอคอยเงินนะคะจะมีโอกาสในเรื่องของการรอจะมีโอกาสในเรื่องเม็ดเงินที่เข้ามาหรือแม้แต่กระทั่งว่าคนที่ทำการค้าการขายการคำพูดคำจาเจรจาพาทีนะคะ เรื่องของการค้าขายอย่างเงี้ยโอกาสก็มานะคะโอกาสการเงินมาใครรอข่าวดีในเรื่องของการปรับโยกปรับย้ายก็อาจจะมีโอกาสด้วยเช่นกันนะคะของชาวธาตุดินส่วนในเรื่องของบ้านอาจจะมีค่าใช้จ่าย ถ้าคุณไม่ได้เอาบ้านของคุณมาเป็นเชิงพาณิชย์อย่างเงี้ยนะคะถ้าบ้านเป็นเชิงพาณิชย์คุณมีรายได้ตรงนั้นแต่ถ้าเรื่องของบ้านบางทีคุณอาจจะมีค่าใช้จ่าย กับคนใกล้ตัวนะคะในเรื่องของบ้านได้ส่วนการอยากจะทำอะไรใหม่ๆหรือการรอคอยงานใหม่ช่วงจังหวะนี้น่าจะเป็นโอกาสที่ดีหรือตัวตนของคุณก็ได้ค่ะชาวธาตุดินนะคะตัวตนของคุณคุณอยากจะทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น ได้นะคะหรือธุรกิจของตัวเองเนี่ยถ้าอยากจะพัฒนาก็จะมีโอกาสเช่นกันชาวธาตุดินนะคะถ้ามีปัญหาอีกหนึ่งเรื่อง ก็น่าจะเป็นในเรื่องของ มีเหตุค่าใช้จ่ายหรือเปล่า ปัญหาอะไรหรือเปล่า ปัญหาตรงนี้อาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของการขับขี่ก็ได้นะคะตรงนี้ของคุณเองอ่ะการขับขี่ยวดยานพาหนะอะไรก็แล้วแต่นะคะส่วนในเรื่องของโชคช่วงนี้คุณอาจจะมีโอกาสมีโชคนะช่วงนี้คุณอาจจะมีโอกาสได้ โชคตรงนี้อาจจะเป็นโชคจากการติดต่อธุรกิจกิจการต่างๆถิ่นแดนไกลหรืออาจจะเป็นโชคในเรื่องของการโอกาสใหม่ๆการเริ่มอะไรใหม่ๆนะคะตรงนั้นด้วยรวมไปจนถึงช่วงนี้คุณอาจจะมีในเรื่องชีพจรรองเท้าอันนั้นก็เรียกว่าโชคได้นะของชาวธาตุดินส่วนในเรื่องของงานช่วงนี้การงาน ผู้ที่ทำงานอยู่แล้วนะคะหรือคนที่ ค้าขายส่วนตัวอยู่แล้วช่วงนี้รายได้ก็ต้องมีเข้ามาเช่นกัน ส่วนในเรื่องของความรัก คู่รักครอบครัวอาจจะมีในเรื่องการเดินทางหรือเปล่าเอ่ย หรือจะมีเหตุค่าใช้จ่ายกับบริวารคนใกล้ตัวค่ะ นะต้องมีเหตุค่าใช้จ่ายกับบริวารคนใกล้ตัวด้วยนะคะตรงนี้ แล้วก็ การขับขี่ยวดยานพาหนะก็อย่าประมาท นะคะ ส่วน สำหรับคนที่มีปัญหาความรัก ระวังปัญหาเกิดเรื่องนะคะ ใครที่ห่างเหินกันแล้วก็อาจจะเป็นคุณก็ได้หรือเขาก็ได้ที่ แอบส่องกันหรือเปล่าด้วยช่วงนี้อาจจะอยากแอบส่องอยากจะดูว่าเขาเป็นยังไงเขาไปเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วกับใครอะไรยังไงนะคะแต่คนที่กำลังมีปัญหากันก็ระวังไปรับรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยเช่นกันสำหรับชาวโสดถ้าถามว่ามีโอกาสรักใหม่เข้ามาไหมมีแต่ก็เชื่อว่าชาวธาตุดินหรือเขาคนนั้นที่เข้ามาจีบคุณ คุณไปจีบเขาก็ได้เขาก็อาจจะอยาก ก็อยากจะ คุยก่อนอะไรอย่างนั้นดูจังหวะก่อนหรือเปล่านะคะอ่ะทีนี้เรามาดูกันนะว่า เจาะรายละเอียดเลยค่ะในเรื่องของการเงินและความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างการเงินนะคะการเงินอาจจะต้องมีเหตุค่าใช้จ่ายบางสิ่งบางอย่าง หรือการเงินใครคาดหวังเงินจากองค์กรนะเงินจากองค์กรก็ได้ตรงนี้ก็อาจจะมีโอกาสได้เงินจากองค์กรนะคะแต่ถ้าค่าใช้จ่ายเราก็มองว่าก็ ถ้าเป็นค่าใช้จ่ายก็อาจจะเป็นในเรื่องของคนใกล้ตัว ยวดยานพาหนะ แล้วก็ระวังมีเหตุเจอพวกอันธพาลด้วยนะคะไม่ว่าใครก็ตามอันธพาล นะคะระวังนิดนึงทีนี้เรามาดูกันค่ะ หรือระวังมีเหตุแบบว่า เสียอะไรบางอย่างที่มัน ไม่ใช่เหตุนะคะเป็นการเสียแบบไม่ใช่เรื่องที่ควรจะเสียอะไรอย่างนั้น นะคะทีนี้เรามาดูในเรื่องการเงินการทองของชาวดิน มีเหตุค่าใช้จ่ายยวดยานพาหนะ หรือใครที่ทำงานที่ไปเกี่ยวข้องกับทางไกล อาชีพการเดินทาง ก็ระวังนิดนึงการขับขี่ก็อย่าประมาทเดี๋ยวจะไปมีเรื่องของค่าใช้จ่าย นะคะแล้วก็ ระวังในเรื่องของคดีความด้วย ระวังมีปัญหาคนใกล้ตัวบริวารหรือพวกอันธพาลบริวารนะคะมันจะเกิดปัญหาการเงินกับคุณชาวดิน ช่วงนี้ชาวดินค่ะอาจจะมีเหตุถ้าคุณเป็นผู้ใหญ่ก็อาจจะมีเหตุค่าใช้จ่ายกับลูกหลานบริวารนะ คะถ้าคุณเป็นผู้ใหญ่เนี่ยแต่ถ้าสมมติว่าคุณเป็นเด็กช่วงนี้ก็ การหาเงินของคุณมันเหมือนกับคนที่พึ่งน้ำพักน้ำแรงตัวเองเลยหรือต่อให้คุณเป็นเด็กผู้ใหญ่ก็เถอะการหาเงินของคุณนั้นน่ะเหมือนกับคนที่ต้องพึ่งน้ำพักน้ำแรงตัวเองนะคะพ่อค้าแม่ขายการเงินยังมีเข้ามาค่ะแต่มีเข้ามาช่วงนี้มีเหตุต้องจ่ายอารมณ์เหมือนคน ทุกขลาภได้เก็บเงินไม่อยู่ได้ นะคะแล้วก็ ใครที่อยากจะเปลี่ยนรถมีโอกาสได้เปลี่ยนถ้าคุณไม่ได้เจออะไรที่ไปเกี่ยวข้องกับรถรวมไปจนถึงคุณอาจจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการทำบ้านนะคะการทำบ้าน การปรับปรุงบ้าน การได้ที่ทำกินใหม่ ได้ด้วยนะคะมีเหตุค่าใช้จ่ายเงินประกันด้วยนะของชาวดิน หรือถ้าไม่ใช่ก็อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายสุขภาพร่างกายของตัวเราเองนี่แหละนะคะอันนั้นหนึ่งส่วน แล้วก็ใครคาดหวังเงินที่ตัวเองรอคอยเงินจากองค์กรต่างๆนานา ก็อาจจะมีโอกาสได้เงินด้วยถ้าคุณรอคอยการเงินนะคะ ส่วนในเรื่องของโชคทีนี้เรามาดูในเรื่องของโชครู้สึกว่าคุณกำลังจะมีโอกาสรอคอยเงินอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือคุณจะได้เงินทางไกลได้ไหมได้ด้วยนะคะหรือการรอคอยอาจจะหมายถึง เป็นในเรื่องของหน้าที่การงานและหมายถึงการ มีในเรื่องข้อตกลงในเรื่องของธุรกิจการค้าอันนี้ข้อตกลงธุรกิจการค้าช่วงนี้ก็ยังมีเงินเข้ามาหมุนเวียนแล้วก็จะมองว่าชาวธาตุดินคุณกำลังคิดอยากจะหาช่องทางแหล่งรายได้เข้ามาหมุนเวียนด้วยนะคะ มาดูโชคค่ะ โชคชาวดินเป็นยังไงบ้างเอ่ย ระวังมีเหตุเสียทรัพย์นะคะชาวดิน มีเหตุต้องเสียทรัพย์ได้ไหมน่าจะมีเหตุเสียทรัพย์ เสียกับใครก็คือการเสียทรัพย์แต่มีเหตุเสียทรัพย์ ระวังการถูกโกงเงิน ระวังเจอปัญหาที่เราไม่ได้เป็นผู้ก่อ แล้วจะต้องเสียทรัพย์อย่างเงี้ยมีด้วย ส่วน ใครที่กำลังอยากจะทำบ้านปรับปรุงบ้านอันนั้นน่ะ ก็น่าจะมีรายจ่ายแหละรวมไปจนถึงใครต้องการบ้านใหม่ถ้าคุณต้องการบ้านใหม่ช่วงนี้คุณอาจจะคิดก็ได้ว่าเอ๊ะเราอยากจะไปยื่นสินเชื่ออะไรอย่างนั้นน่ะนะคะแต่บางท่านก็อาจจะติดปัญหาของตัวเองที่ยื่นไม่ผ่านหรือเปล่านะคะแต่เรามองว่าคุณก็น่าจะมีโอกาสได้นะในเรื่องของบ้าน หรืออาจจะหมายถึงการซื้อการขายบ้านที่ทางที่ดินได้ทั้งนั้น นะคะแล้วก็ช่วงนี้ชาวธาตุดินคุณยังโชคดีตรงที่ว่าคุณยังมีโอกาสในเรื่องเงิน บางทีเงินมาจากการทำงานของเราอะ แต่เราอาจจะได้รายได้พิเศษอย่างเงี้ย ได้อะไรพิเศษมาอย่างเงี้ยอันนั้นก็ได้นะคะ โอเคโชคมาแล้ว ใครรอโชคใครรอโชคอาจจะมีโอกาส โชคกับคนใกล้โชคเงินเก่าๆโชคเงินโบนัสโชคจากคนใกล้ตัว นะคะอันนั้นได้อยู่ โชคการลงทุนการเปิดตัวการคิดวางแผนอยากจะลงทุนอยากจะเปิดตัวธุรกิจนำเข้าธุรกิจทางไกลอะไรแบบนั้นอันนี้ก็เรียกว่าโชคของคุณเช่นกันของชาวธาตุดิน นอกนั้นก็ระวังมีเหตุเสียทรัพย์ด้วย นะคะมีเหตุเสียทรัพย์ทีนี้เรามาดูกัน การขับขี่ยวดยานพาหนะก็อย่าประมาท เดี๋ยวอาจจะไปเจอปัญหาอะไรนะคะ มาดูความรัก คู่รักครอบครัวจะเปิดตัวธุรกิจใหม่หรือรวมไปจนถึงคุณอาจจะได้เริ่มงานใหม่ได้หรือคุณพยายามขนขวายเสาะแสวงหางานใหม่ได้ นะคะใครที่ต้องไปวิ่งเต้นติดต่อเจรจาธุรกิจจะมีโอกาสสมหวังถ้าคุณต้องไปวิ่งเต้นต้องไปติดต่อต้องไปยื่นเสนอไอเดียโปรเจกต์ต่างๆ นะคะมีโอกาสนอกนั้นก็คือคนที่อยากจะออกงานและตัดสินใจออกงานเบื่อหน่ายเบื่อเซ็งการทำงานมันไม่กระเตื้องตำแหน่งหน้าที่มันระดับเดิมการเงินก็ไม่กระเตื้องอย่างเงี้ยบางท่านก็อยากจะเปลี่ยนแปลงอยากจะออกงานอยากจะเริ่มต้นที่ใหม่ๆอยากจะได้ทำอะไรใหม่ๆด้วย ส่วนคู่รักครอบครัวอีกหนึ่งเรื่องก็คือการเดินทางระวังมีปัญหาในการเดินทางด้วย นะคะ ปัญหาตรงนั้นมันอาจจะเป็นปัญหาอะไรได้ใดๆก็ได้แต่มันจะเป็นปัญหาในเรื่องของการเดินทางสำหรับคู่รักครอบครัว ส่วนใครที่ลงทุน ส่วนตัว ลงทุนเก็งกำไรลงทุนส่วนตัวอันนั้นน่ะ คิดว่าคุณน่าจะมีโอกาสได้เงินตรงนั้นแล้วก็ใครคาดหวังการไปเริ่มงานใหม่อาจจะมีโอกาสในเรื่องของอย่างน้อยๆมองเห็นว่าเงินเดือนมั่นคงกว่าเดิม รวมไปจนถึงบางท่านก็อาจจะมีในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน นะคะส่วนใครทำธุรกิจใครจะเริ่มเปิดตัวธุรกิจหรือใครลุยธุรกิจของตัวเองอยู่การทำธุรกิจของคุณช่วงนี้ไปเจรจาพาทีติดต่ออะไรใดๆมันก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีมากๆนะคะโอกาสที่ดีมากๆใครจะต้องการซื้อขายบ้านที่ทางที่ดินก็มีโอกาสด้วยสำหรับครอบครัวไหนที่ต้องการซื้อขายบ้านรวมไปจนถึงที่ทำกินแหล่งทำกินของคุณเอง นะคะ แต่สิ่งที่เห็นก็คือการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของอาชีพการงาน สำหรับคนที่มีปัญหาความรัก การห่างเหินเกิดขึ้นค่ะ ไม่ว่าคุณกับเขาจะห่างเหินด้วยเรื่องของใจจิตใจหรือห่างเหินด้วยระยะทางนะคะห่างเหินด้วยการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอะไรงานมันคือการห่างเหินหรือคุณกับเขาก่อนหน้านี้มีปัญหาไฟต่อกันมีแต่อุปสรรคมีแต่ปัญหามีแต่เรื่องของความทุกข์ใจทำให้คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณขออยากจะเว้นระยะห่างหรือรวมไปจนถึงตัวเขาอยากจะเว้นระยะห่างก็ได้ส่วนบางท่านนะคะคุยไปคุยมาอยู่ดีก็เกิดเรื่อง อยู่ดีก็เงียบไปเลยก็มี เงียบขาดการติดต่อก็มีค่ะ นะคะแต่เชื่อว่าชาวดินเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณมีความสงสัยมากกว่า ว่าเอ๊ะทำไมเขา อยู่ดีเงียบไปหรือทำไมเขาความสัมพันธ์กับเราไม่ได้พัฒนาหรือหยุดชะงักอย่างเงี้ยคุณอาจจะรู้สึกตังหงิดตังหงิดใจว่าเอ๊ะเขามีไปคุยกับคนอื่นไหมอะไรอย่างนั้น นะคะ แล้วก็ในบางท่านเนี่ย คบเนี่ยคนที่คบ บางทีมันอาจจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของสถานะไหมอะเพราะรู้สึกว่าทำไมมันมีในเรื่องของสถานะ ส่วนใครอยากจะ เคลียร์ปัญหาต่อกันนะคะ รู้สึกว่าช่วงนี้คุณกับเขามันจะต้องใครที่กำลังทะเลาะกันเฉยๆอ่ะหรือกำลังมีปัญหากันประเด็นกันเฉยๆเนี่ยอยากจะเคลียร์ปัญหาต่อกันไหมเพราะมันจะต้องมีเรื่องของข้อตกลงอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เคลียร์ปัญหาต่อกันข้อตกลงเพื่ออะไรเพื่อทุกอย่างมันจะได้คลี่คลายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งเขาดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้าง จะมีการเคลียร์อะไรหรือเปล่า เขากับคุณไกลกันไหมเนี่ย ฮะ อารมณ์เหมือนเขาอยากจะอยู่คุณอยากเอาที่สบายใจอะทำยังไงก็ได้ให้เขาตัวเองสบายใจ นะบางท่านก็ไม่เลิกนะแต่บางท่านต้องการรู้สึกว่าต้องการความสบายใจหรือบางท่านเขาอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเขาไม่ชอบความกดดัน ก็มีหรืออาจจะเป็นเพราะนิสัยของเขาเราแค่ถามอะไรไป เขารู้สึกว่าไม่เป็นตัวของตัวเองอย่างเงี้ยมันก็เกิดเรื่องละ นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวเขาเองเขาฟ้องมาว่าเขาต้องการทางเลือกชีวิตเขาต้องการความสบายใจ นะคะแต่ถ้าถามว่าเขากับคุณบางทีก็ตัดกันไม่ได้ แต่เพียงแต่ว่าอารมณ์เหมือนคนต่างคนต่างอยู่ก็ได้ ส่วนใครที่เป็นแฟนแค่แฟนกันน่ะ เรามองว่าเขาน่าจะมีการไปติดต่อพัวพันกับคนเก่าๆนะคะที่สุดท้ายได้สุดแล้วเขารู้สึกว่าเขาอยากจะเลือกทางนั้น แต่ถ้าคุณเป็นตัวคนเก่าเขาเหรอ ก็หมายถึงเขามีทางเลือกไง เพราะเขาพึงพอใจในการกระทำของตัวเอง นะเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาพอใจการกระทำของตัวเองหรือเขาของคุณอาจจะเป็นคนสไตล์แบบ friendly กับคนใกล้ตัวอย่างเงี้ย นะ มันก็เกิดปัญหาเกิดขึ้นแล้วก็ใครก็ตามที่ความสัมพันธ์ มีความแตกต่างไม่ว่าความแตกต่างเรื่องของระยะทางความแตกต่างในเรื่องของชนชั้นความแตกต่างในเรื่องของสถานะ ชีวิตความเป็นอยู่ความแตกต่างในเรื่องของสังคม บางทีมันก็เกิดปัญหานะคะส่วนตัวเขาเองเนี่ย ก็แค่จะบอกว่าเขาอยากจะมีทางเลือกเพราะเขารู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้แฮปปี้มีความสุขหรือเขาอาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะ มันถึงจุดจุดหนึ่งที่เขาอยากจะทำอะไรตามอำเภอใจอย่างเงี้ย อันนั้นก็ไปบังคับจิตใจเขาไม่ได้ละ รวมไปจนถึง คุณไม่ให้อะไรตามที่เขาปรารถนาด้วยหรือเปล่าเพราะว่าเรามองว่าความสัมพันธ์ตรงนี้มันมีเรื่องของสถานะด้วยนะแล้วก็มีในเรื่องของการเงินด้วย นะคะเนี่ยมันจะเป็นปัญหาตรงนี้แหละ ส่วนในบางท่านเขาบล็อกเทเรียบร้อยไปแล้วนะ เพราะเขาไปมีใจให้กับทางเลือกของเขาเรียบร้อยแล้วค่ะไม่ว่าทางเลือกของเขาคนนั้นจะเป็นคนใหม่หรือคนเก่าเขาไปมีใจให้ทางเลือกละหรืออารมณ์ประมาณไม่บล็อกเทแต่ไม่อยากจะคุยไม่ติดต่อ นะคะการไม่ติดต่อการไม่คุยเพราะเขาไปมีทางเลือกใจเขาไปเริ่มต้นใจเขาต้องการความสบายใจใจเขาต้องการกระทำแบบนี้ เพราะว่าคนของคุณไม่น่าจะเป็นแบบว่าพวกสไตล์แบบโอ้โหสันโดษนะเนี่ยไม่น่าจะใช่นะคะสังคมรอบด้านค่ะ สังคมรอบด้านด้วยและที่สำคัญบางทีเขาก็อาจจะไปกลับไป อาจจะเป็นในเรื่องของ ความรักทางเลือกใหม่ถ้าว่าถ้าตรงนี้ไม่ใช่ความรักทางเลือกใหม่ก็ย่อมหมายถึงว่าคนของคุณเขาต้องมีใครมาก่อนคุณหรือเขาอาจจะมีในเรื่องพฤติกรรมเก่าๆหรือเขาอาจจะไปติดพันเพื่อนฝูงเขาอันนั้นก็ว่ากัน มาดูบทสรุปค่ะดิน ใจอ่ะให้เต็มที่เลยแล้วก็รักด้วยแต่ถ้ามันจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลง นะถ้าคุณต้องการการเปลี่ยนแปลงถ้ามันจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงตัวตนของคุณคุณก็รู้สึกว่า อยากจะได้ยินจากปากเขา นะอยากจะได้ข้อตกลงจากเขา แต่ทั้งนี้มันตกลงหรือเปล่าล่ะเพราะรู้สึกว่าเห็นเขาไม่พร้อมที่จะตกลงไม่พร้อมที่จะคุย นะคะ แต่บางคู่ก็โชคดีนะรอคอยการคุยกันรอคอยการตกลงต่อกันเพราะว่าเชื่อว่าสรุปสุดท้ายแล้วทั้งสองฝ่ายไม่ว่าคุณเป็นคนกระทำหรือเขาเป็นคนกระทำ เหมือนกับทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็รู้สึกได้อยู่แล้วแหละนะคะรู้สึกได้ว่า ความรักครั้งนี้มันมีเรื่องราวของการปกปิดปิดบังมันมีเรื่องราวของการที่แบบว่าความรักที่มันพยายามแล้วแต่มันยากจะไปต่อ โอเคมีจุดเปลี่ยนค่ะ จุดเปลี่ยน เขาอาจจะไปติดพันพัวพันใครก็ได้หรือเขากำลังเริ่มสานสัมพันธ์กับใครก็ได้ ซึ่งตรงนี้มันก็ฟ้องขึ้นมาอยู่แล้วอะว่าจะให้เขากลับมาแบบเดิมมันก็ไม่ใช่ด้วยแล้วคุณก็ต้องเหนื่อยด้วย นะคะเรื่องมันเกิดเรื่องมันเกิดเรื่องบางทีไปรับรู้อะไรมาน่ะ มันก็เกิดเรื่องละ ทางออกมีไหม คุณก็รู้ว่าตอนนี้หนทางออก คุณก็รู้ว่าตอนนี้ สิ่งที่คุณ วางอนาคตเป้าหมายที่คุณกับเขาจะเป็นไปในอนาคตตอนนี้มันเริ่มลิบหลี่เต็มทนละ นะคะ แล้วถ้าถามว่ายังมีความหวังไหมตัวเองยังมีความหวัง เชื่อว่าคุณยังมีความหวังกับเขานี่แหละ แต่ความหวังมันก็เหมือนกับมันไกลแสนไกลอ่ะมันลิบหลี่อ่ะ <laughs> ไพ่ บางท่านก็พยายามอดทนนะ แต่เชื่อว่าบางท่านเนี่ยพยายามอดทนก็จริงแต่อยากจะได้ยินจากปาก ส่วนบางท่านก็อยากจะลองพยายามอีกสักตั้งหนึ่งดูถ้าพยายามแล้วอดทนแล้วและเขายังเป็นแบบนี้อีกโอเคคนของคุณเขาเจ้าชู้นู่นนี่นั่นเขายังเป็นแบบนี้อีกไม่แน่ละค่ะนะคะเขาก็ฟ้องมาอยู่แล้วว่าหนทางแก้มันยังพอมีแหละลองพยายามดูอีกครั้งหนึ่งไหมแล้วถ้าเขายังเป็นแบบนั้นอีกหรือเขาต้องการจะ move on ไปอีก อันนี้เราก็ฝืนเขาไม่ได้แล้วค่ะในเมื่อเขาต้องการจะไปก็ถือว่าคุณพยายามที่สุดแล้ว มาดูชาวโสดนะคะชาวโสดเป็นยังไงบ้าง ชาวโสดค่ะ ชาวโสดมีโอกาสพบรักพบคนไกลด้วยค่ะ หรือพบมาจากการเดินทางได้ แต่การเดินทางก็ระวังอย่าประมาท ด้วยนะช่วงนี้ ไม่ว่าจะเดินทางไปไหนมาไหนนะ มีโอกาสได้พบรัก และสำคัญชาวดินเผลอๆบางท่านอาจจะได้พบปะคนไกลคนที่มีความแตกต่าง นะคนที่มีความแตกต่าง ผู้ชายเนี่ยอาจจะได้ผู้หญิงมีเสน่ห์ผู้หญิงทรงเสน่ห์นะคะในช่วงจังหวะนี้ ส่วนผู้หญิงก็น่าจะได้พบผู้ชายโปรไฟล์ ก็ค่อนข้างจะมั่นคง นะค่อนข้างจะมั่นคงหรือเขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่ดูสุภาพอ่อนโยนได้นะถ้าคุณได้คุยกับเขาเนี่ยคุณก็จะรู้สึกว่าทำไมเขาสุภาพอ่อนโยนหรือเขาอาจจะดูภายนอกอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดเอ๊ะหรือว่าเขาอกหักรักคุดอะไรมานะอะไรอย่างนั้นอะแต่มีโอกาสทั้งนั้นอันนั้นคือไม่เกี่ยวละอันนั้นคือแบบว่า อันนั้นคือเหตุการณ์ของเขาที่ เขาเผชิญมาอยู่ละ นะคะโอเค ส่วนความรักจะเป็นไปหรือจะชัดเจนขนาดไหน มันก็ขึ้นอยู่กับสองคน นะมันก็ขึ้นอยู่กับสองคน แต่เขาก็ฟ้องมาอยู่แล้วนี่ ว่าถึงเวลาของคุณที่คุณอาจจะต้องมีโอกาสได้พบรักแล้วอะบางท่านก็พบคนมีตำหนิด้วยค่ะ นะคะ คู่บุญธรรมกรรมแต่งเก่าจะเข้ามาคนมีตำหนิจะเข้ามา คนจากการเดินทางไกลหรือคนไกลก็จะเข้ามานะก็จะเข้ามาแต่รู้สึกได้ว่าตัวตนของคุณน่ะ มีความรู้สึกว่าทำไมไม่ค่อยจะเปิดใจสักทีเดียวหรือคุณอาจจะมีในเรื่องของอดีตที่เก็บไว้ในใจหรือเปล่านะอดีตด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเปิดใจแล้วก็ได้ไปต่อไหม โอ้โห เหมือนไม่เปิดใจอะ แต่ถ้าคุณไปชอบเขานะระวังเขาก็ไม่ค่อยจะเปิดใจนะ ระวังเขาแบบคุยกับเขากับคุณอาจจะคุยเป็นการคุยกันแบบ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปดูกันไปนะคะ ดูกันไปเอ๊ะสรุปแล้วคนนี้ใช่หรือไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยมันจะโลเลมันจะสับสน15 วัน สุดท้ายท้ายสุดแล้วถ้าลองเปิดตัวเปิดใจกับความรักครั้งใหม่หรือมีความรักเข้าใหม่เข้ามาแล้วก็เปิดตัวเปิดใจ ความรักครั้งนี้อาจจะเข้ามาในรูปแบบส่งเสริมได้ นะคะ หรือคุณต้องไปส่งเสริมเขาล่ะ มีอยู่สองคนแค่นี้ฝ่ายจีบกับฝ่ายโดนจีบ นะคะมันก็มีการส่งเสริมกันและกันได้ค่ะแต่ระวังบางท่านก็อาจจะเจอปัญหาของความรักที่แบบว่า ปัญหาความรักที่เขาไม่ได้คุยกับคุณคนเดียวอย่างเงี้ยอันนั้นก็ต้องควรระวัง หรือเข้ามา จะมีหวังผลประโยชน์ได้ไหมก็ไม่แน่นะคะเพราะไพ่ก็รู้สึกว่าไพ่ไม่ได้ออกมาแบบสวยหรูเลยไม่ได้ออกมาอุ้ยเธอจะต้องเจอคู่นะ อะไรอย่างนั้นน่ะ มีพบรักค่ะแล้วก็มีรักทางเลือกด้วย ไม่คุณก็มีทางเลือกเขาก็มีทางเลือกนี่แหละแต่จะมีทางเลือกให้ได้เลือกให้ได้ตัดสินใจ นะคะแล้วถ้าเลือกแล้วชัวร์แล้วมั่นใจแล้ววันข้างหน้าจะสานสัมพันธ์กันต่ออันนั้นก็อีกหนึ่งเรื่องเพราะเราก็กลับมองว่าชาวธาตุดินคุณอาจจะมีใครเข้ามาส่งเสริมคุณ นะคะแต่ก่อนที่จะไปถึงขั้นส่งเสริมมันหมายถึงว่า แรกๆก็อาจจะคุยกันยังไม่ได้คาดคิดอะไรมากมาย นะคะตรงนี้ชาวโสดก็อาจจะหมายถึงการได้คนโปรไฟล์ด้วยหรือต้องการคนโปรไฟล์คุณอาจจะต้องการคนโปรไฟล์ก็ได้ คุณอาจจะต้องการคนที่แบบว่า พร้อมนะคะพร้อมทั้งแบบว่า สถานะการทำงาน หรือบางท่านก็พร้อมทั้งเงินก็มีแต่บางท่านเนี่ยคุยไปคุยมาน่ะ ภายนอกรูปลักษณ์เขาอาจจะดูดีอ่ะแต่ภายในคุณอาจจะมีความสงสัยว่าดีจริงหรือเปล่าแบบนั้นก็มีค่ะ นะเพราะบางท่านอ่ะคบไปคบมาคุยไปคุยมาเริ่มรู้สึกละ ว่าเอ๊ะไม่ได้เป็นอย่างที่คิดอะไรแบบนี้ นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะทุกสิ่งทุกอย่างมันคือการใช้เวลาทั้งนั้นเลยแต่ส่วนบางท่านมีเข้ามาก็เป็นกัลยาณมิตรนะก็ไม่ได้บ่งบอกว่าอุ้ยจะต้องเป็นแฟนกันทุกคนเพราะบางท่านก็รู้สึกว่าความรักเราก็รอดีกว่ารอเรื่อยๆรอดีๆถ้าคุยแล้วแล้วมันรู้สึกว่ามันยังมีอะไรที่ตังหงิดตังหงิดอยู่ในใจ แล้วก็คุยแล้วยังรู้สึกว่าเอ๊ยยังไม่ตรงปกกับเรา 100% บางท่านก็มีทางเลือกได้ นะคะ โอเค ชาวโสดน่าจะประมาณนี้รักทางไกลรักจากการเดินทางค่ะส่วนบางท่าน บอกเลยว่าไร้วี่แววจริงๆบางท่านน่ะแต่งกับงาน บางท่านก็อาจจะอยากจะใช้ชีวิตโสดให้มันคุ้มก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไพ่ไม่ได้บอกเลยนะว่าความสมหวังความรักจะเกิดขึ้นเนี่ย ถามว่ามีโอกาสได้พบไหมมีโอกาสได้พบ ถ้าพบแล้วไม่ใช่มันก็คือทางเลือก นะคะ ใครที่มีปัญหาความรักต่อกันระวังจุดเปลี่ยนแปลงนะ จุดเปลี่ยนแปลงเพราะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องการทางเลือกนี่แหละ ส่วนชาวโสดค่ะ ถ้าถามว่ามีโอกาสได้พบรักไหมมีแต่คุณจะรู้สึกถึงการสับสนคุณจะรู้สึกถึงการคิดมากคุณอาจจะรู้สึกถึงการอ่อนไหวคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเขาคนนี้เขามีคนอื่นหรือเปล่านะอะไรอย่างนั้นน่ะนะคะแต่ทุกสิ่งอย่างในสิ่งที่คุณรู้สึกอ่ะคนเราสามารถคุยกันได้นี่ศึกษาดูใจกันได้นะคะค่อยๆคบค่อยๆคุยกันไปแล้วถ้าไม่ใช่แล้วเดี๋ยวคุณก็จะรู้สึกว่ามันไม่ใช่ถ้าใช่คุณก็จะรู้สึกว่า ใช่ นะคะตรงนี้ด้วยนะ แล้วคุณอาจจะคบจนกว่าคุณรู้สึกคุณรู้สึกว่าคุณมั่นใจว่าคุณก็ชอบเขา ด้วยเช่นกัน โอเคน่าจะประมาณนี้ค่ะช่วง15วันนะคะชาวดิน ก็ระวังเสียทรัพย์ นะคะเท่าที่เห็นรายส่วนเสียคือเสียแต่ส่วนได้คุณมีโอกาสได้อยู่แล้วโดยเฉพาะใครรอเงินออกจากองค์กรใครรอเงินจาก อะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณแอบรอน่ะ แล้วก็ พ่อค้าแม่ขายเจรจาพาทีช่วงนี้ก็อาจจะมีโอกาสได้ลูกค้าเก่าๆเข้ามาอีกอะนะคะก็น่าจะประมาณนี้ค่ะ15วันสั้นๆของชาวธาตุดิน โสดมีก็คุยไปค่ะ ถ้าถามว่าช่วงนี้ช่วงจังหวะเลยไหมคิดว่าไม่ใช่จังหวะแบบว่า โอ้โหลงล็อกลงเอยลงตัว มันยังไม่ใช่จังหวะ นะคะโสดเนี่ย โอเคน่าจะประมาณนี้ลองเปิดเล่นๆนั้นเนี่ยยังได้ไพ่ใบเดิมๆเลย ระวังมาในรูปแบบ บุญธรรมกรรมแต่ง นะคะบางทีก็มาในรูปแบบบุญธรรมกรรมแต่งได้ ก็น่าจะประมาณนี้เอาใจช่วยทุกท่านนะคะในเรื่องของความรักชาวโสดเนี่ย ถือว่าจริงๆแล้วอ่ะจะถามว่า มีเข้ามาคุยไหมมีแหละ แต่ทำไมทุกอย่างมันเหมือนกับมันจะต้องมีเรื่องของอุปสรรค มันจะต้องมีเรื่องของปัญหา อะไรอย่างนั้นอะความเคลือบแคลงความไม่แน่ใจ นะคะ ก็ไว้ไปติดตามในคลิปนึงแหละค่ะความรัก12ราศีกันเพราะอันเนี้ย3ราศีก็จะบอกคร่าวๆว่าเป็นแบบนี้ ใครที่เข้ามาฟังแล้วรู้สึกถึงการไม่ตรงก็ต้องขออภัยมากๆนะคะของชาวธาตุดิน ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยการขับขี่ก็ขอให้ปลอดภัยนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ